มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ไซง่อนร้อยนะครับ ลูกเจ้าแซมสันนะครับ พ่อนี้นำเข้าจากเวียดนามนะครับง่อนร้อย VN ตัวนี้อย่างหล่อนะครับ กระดูกโตนะครับ ผิวพรรณเนื้อหนัง หาที่ติไม่ได้ครับตัวนี้ ตอนนี้น้ำหนักก็ อยู่ที่ 3.5 กิโลนะครับ อายุอานามก็ประมาณ 12 เดือนย่าง 13 เดือนนะครับ ดูลักษณะหน้าตานะครับ ผิวพรรณนะครับโครงสร้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ง่อนชั้นเชิงนะครับ เชิงดีนะครับ คล้ายๆชั้นเชิงไก่ไทยของเรานะครับ พวกนี้เอาไว้ต่อยอดนะครับ ไว้ผสมกับพวก ไก่ไทยเชิงหรือว่าพวก แม่ปากก๋อยนะครับ ได้นะครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ ตัวนี้ปั้มดูนะครับ เที่ยวสองเที่ยว ชั้นเชิงดีนะครับ รัดกุมนะครับ เข้าไก่เร็วนะครับ ฉลาดนะครับตัวนี้ แข้งไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเบอร์แข้งนะครับ ไซง่อน ร้อยนี่ขึ้นชื่อเรื่องเบอร์แข้งอยู่แล้วนะครับ ย้ำนะครับให้ดูผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณเนื้อหนังนะครับ ดูนะครับ ดูใกล้ๆซูมดูได้ แดงสดเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเป็น พ่อไก่ตั้งซุ้มตั้งเหล่าตั้งกอได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูชั้นเชิงกันนะครับ ได้ที่ ดูลีลาชั้นเชิงได้ที่นะครับ แอดไลน์นะครับ 084 788 4279 นะครับ ID นะครับ ID ไลน์ ครับ สวัสดีครับ